พวกเราทุกคนด้วยที่ได้มาร่วมปฏิบัติธรรมในการสวดมนต์เวียนธูปข้ามสะพาน เมื่อ ก่อนที่เราจะสวดมนต์ ผมได้ แจ้งข่าวกับพวกเราว่า เราได้รับสารจากอากง ให้มาบอกกล่าวกับพวกเราทุกคนว่าการที่พวกเรา เวียนมา ปฏิบัติธรรมทุกๆวันอาทิตย์นั้น อานิสงส์มันมากมายเหลือนับขนา ท่านบอกให้รู้ว่า ในอีกมิติหนึ่งของที่นี่ จะมีเหล่าดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่ใส่ชุดขาว รอคอยการปฏิบัติธรรมของพวกเรา เพื่อทำการส่งดวงวิญญาณให้กับพวกเขา นอกจากที่นี่เป็นเมืองอากงแล้ว ที่เป็นศูนย์รวมของลูกหลานของอากงทุกๆคนแล้ว ยังเป็นศูนย์รวมของเหล่าดวงวิญญาณ ที่ รอคอยการช่วยเหลือ จากพวกเราทุกคน ท่านบอกกับผมว่า ตอนที่พวกเราสวดมนต์เวียนธูป เหล่าดวงวิญญาณที่ใส่ชุดขาวทั้งหลาย จะรอคอยการช่วยเหลือหน้าลานกลางฟ้า หน้าวิหารใหญ่ เพื่อรอให้พวกเรา ปฏิบัติธรรมแล้วส่ง ส่งผลบุญให้กับเหล่าดวงวิญญาณทั้งหลาย ช่วงที่เรากำลังกรวดน้ำแผ่เมตตาเหล่าดวงวิญญาณทั้งหลายได้หมอบกราบ เพื่อรอรับกระแสแห่งบุญของพวกเราทุกคน อันนี้จึงเป็นมหาบุญที่ยิ่งใหญ่ ที่พวกเรา ได้เพียรพยายาม ในการปฏิบัติธรรมเพื่อตนเอง และเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ทั้งสามไตรภพ เบื้องบน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ก็ลงมา เพื่ออนุโมทนาบุญกับพวกเรา และให้พรพวกเราในขณะปฏิบัติธรรม เบื้องมนุษย์พวกเราก็กำลังปฏิบัติธรรมเพื่อสร้างบารมีให้ก่อเกิดผล เบื้องล่างเหล่าดวงวิญญาณทั้งหลาย รอคอยการอุทิศส่วนบุญ เพื่อรับ กระแสแห่งบุญ ที่พวกเขาจะได้รับการช่วยเหลือและปลดปล่อยดวงวิญญาณ มันจึงเป็นมหาบุญที่ยิ่งใหญ่ที่อากงนำพา ให้พวกเราได้ปฏิบัติ อากงบอกว่าทางสายมหายาน ตราบใดที่ยังมี ผู้ที่ทุกข์และร้องขอความช่วยเหลือ มหายานเท่านั้นที่เปรียบดั่งเรือลำใหญ่ นำพาผู้คน ให้เข้าถึงฝั่งอันนั้นคือแดนพุทธภูมิ อากงบอกว่า เบื้องบนมีมีมีเมืองของอากงจริงๆนะครับ เมืองของอากง ก็จะเหมือนกับที่นี่ ที่นี่คือการจำลองเมืองอากงข้างบน จะเป็นเมืองหินเหมือนกัน นะครับลูกหลานอากงเต็มเลยที่เบื้องบน เราพญาวานรทั้งหลายก็อยู่ที่เมืองของอากง ที่ลงมาช่วยพวกเราในการนำพาปฏิบัติธรรม ที่เราอัญเชิญลงมาเพื่อตั้งวงล้อมรอบพุทธสถานแห่งนี้ คุ้มครองให้พวกเรา ปฏิบัติธรรม ให้ก่อเกิดผลทุกๆประการ เพราะฉะนั้นเมื่อเราปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆนะครับเราช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลาย เราช่วยเหล่าดวงวิญญาณทั้งหลายไม่ใช่แค่ดวงเดียว แต่มันเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนดวง แล้วอานิสงส์ของพวกเราจะก่อเกิดมากมายแค่ไหน เพราะว่าพวกเรา รวมตัวกัน แล้วปฏิบัติธรรม แล้วส่งดวงวิญญาณก็เปรียบกระแสน้ำที่พุ่งไหลแรง จนสรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้รับกันทั่วถึง อันนี้คือเป็นมหาบุญที่ยิ่งใหญ่ ที่พวกเราอาจจะมองไม่เห็น แต่ในโลกของความจริงอากงบอกว่า มีจริง ให้บอกกับลูกหลานของท่านที่มาปฏิบัติธรรม ให้ตั้งใจ ในการปฏิบัติธรรมทุกครั้งจะก่อเกิดผลอย่างมากมาย รู้ไหมว่าการช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายที่รอคอยการช่วยเหลือ พวกเราทุกคนที่ปฏิบัติธรรม และอุทิศให้ เปรียบดั่งโพธิสัตว์ดวงหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นเราจึงปฏิบัติบำเพ็ญเพียรได้สอง สองทางก็คือหนึ่ง ปฏิบัติธรรม เพื่อตนเองก็คือ ทานศีลและภาวนามันปฏิบัติให้เรามีภูมิธรรมที่มั่นคง มีญาณบารมีที่เข้มแข็งจึงสามารถออกไปช่วยเหลือสรรพสัตว์ได้ ก็คือการบำเพ็ญเพียรภายนอก นะครับมันมีจะมีสองทางคือบำเพ็ญเพียรภายในกับบำเพ็ญเพียรภายนอก บำเพ็ญเพียรภายในคือการปฏิบัติด้วยตนเองด้วยทานศีลและภาวนา เมื่อมันมั่นคงเราจึงสามารถไปบำเพ็ญภายนอกได้ในการช่วยเหลือสรรพสัตว์ ในการออกไปช่วยทั้งผู้ที่ยากไร้ผู้ที่ต้อง รอคอยการช่วยเหลือและเราดวงวิญญาณที่รอคอยการปลดปล่อย เพราะฉะนั้นอากงเมื่อ ไปในสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นไปช่วยเหลือ ทางวัดต่างๆอากงก็จะมีการอุทิศกรวดน้ำส่งดวงวิญญาณทั้งหลายณบริเวณนั้น จึงเป็นมหาบุญที่อากงนำพาให้พวกเราไปก่อเกิดจริงๆท่านบอกว่าให้ปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆนะครับ ปฏิบัติธรรมให้เป็นนิสัย ของเรา อันนั้นคือการบำเพ็ญเพียร เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่บารมีเราเต็มเมื่อไหร่ กระแสแห่งบุญนั้นจะนำพาพวกเราเข้าสู่แดนพุทธภูมิอย่างแน่นอน ไม่ลำบากเลย ให้ทำชีวิตปัจจุบันให้มีความสุขที่สุดให้เดินให้ถูกทางและบำเพ็ญเพียรไปเรื่อยๆ ตามกำลังของพวกเรา อย่าบำเพ็ญเพียรด้วยความอยาก หรือปรุงแต่งด้วยกิเลส โลภโกรธหลง มันจะทำให้เราหลงทางในยุคปัจจุบันเนี่ยบางคนคิดว่าเราปฏิบัติดีแล้วแต่เราเดินทางผิดไง เดินทางผิดที่ไปยึดมั่นในสิ่งที่ไม่ควรยึดมั่นก็คิดว่ามันจะเป็นทางที่ทำให้เรารุ่งเรืองได้ อากงจึงบอกว่า อันนั้นคือ การปฏิบัติที่ไม่ถูกทางจึงหลงผิดไปยึดติดในสิ่งที่ไม่ควรยึดติด มันจึงทำให้เราเกิดปัญหาต่างๆในชีวิต แต่ถ้าเราบำเพ็ญเพียรตามสายของอากงคือ ยึดมั่นในพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้ง อันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้ง เหนือสิ่งใดเลยไม่ยึดสิ่งอื่นใดนอกจากพระรัตนตรัย เรามีอากงเป็นครูบาอาจารย์ ที่นำทางพวกเรา ให้เดินให้ถูกต้องให้ถูกทาง เรามี ครูบาอาจารย์ทั้งสาย เทพและสายมนุษย์ ที่สื่อสารระหว่างเบื้องบน มนุษย์ ให้พวกเราสามารถเรียนรู้กับอากงไปด้วยก็คือการปฏิบัติธรรม ทางสายมหายานที่เรามีมหาเทพนำทาง เพราะฉะนั้น อนาคตของเราดีแน่นอน เพราะเรามีมหาเทพนำทาง ให้เดินให้ถูกต้องท่านบอกว่าอย่าหลงเชื่ออะไรโดยง่าย ให้ลองทำลองปฏิบัติดูด้วยตนเอง เมื่อเราปฏิบัติธรรมและลองทำด้วยตนเองแล้ว เรานั่งภาวนาไปเรื่อยๆ เมื่อจิตนิ่งจิตว่างจะเกิดฌานขึ้น ฌานนั้นเราปฏิบัติให้นิ่งไปเรื่อยๆด้วยความว่างให้เป็นสุญญตาอย่างเดียวอย่าปรุงแต่งด้วยกิเลส เราจะมีอากงมาประสิทธิให้เอง เพราะเราเป็นลูกหลานท่าน ทีนี้เราก็จะมีญาณอย่างรู้ เราจะรู้เลยว่า สถานที่แห่งนี้เป็นเป็นแบบไหนดีไม่ดี จะออกมาในความรู้สึกถ้าไปที่ไหนแล้วรู้สึกร้อนรู้สึกอึดอัด อันนั้นคือพลังงานไม่ดี แต่ถ้าไปที่ไหนแล้วรู้สึกมีความสุข รู้สึกเย็นรู้สึกสบายอันนั้นคืออากงสื่อมาแล้วว่าสถานที่นี้สะอาดและบริสุทธิ์ อากงบอกว่าทำตัวให้เป็นเมล็ดพืช ที่ หว่านในสถานที่ที่อุดมสมบูรณ์ เมล็ดพืชนั้นก็จะเติบโตอย่าง อุดมสมบูรณ์ แต่ต้องรอคอย การ เจริญเติบโตจนเต็มที่แล้ว จึงออกดอกออกผลให้พวกเรา บางคนมาขออากงยังไม่สำลิดผลก็ใจร้อน คิดว่าอากงไม่ช่วย อากงบอกให้จำเอาไว้ว่า เสียงร้องขอของพวกเราทุกคนที่ร้องขอท่านท่านรับฟังไว้หมด แต่ฐานบุญของเราอะ ได้สร้างขึ้นมาบ้างหรือเปล่า เมื่อฐานบุญของเราไม่สามารถรับพลังขอพรจากอากงได้อากงจึงไม่สามารถที่จะปัดขึ้นมาให้เราประสบความสำเร็จ ก็ต้องรอการปฏิบัติด้วยตัวเราเองเปรียบดั่งคอยรดต้นไม้ไปเรื่อยๆเมื่อมันโตเต็มที่แล้วมันจึงออกดอกออกผลให้พวกเราตลอดเวลาอันนี้คือบุญส่งผลแล้ว อย่าใจร้อน อย่าใจร้อนเพราะว่าบางทีคิดว่า ทำไมอากงไม่ช่วยเราสักที หนึ่ง เกิดจากวิบากกรรมเก่าที่มันส่งผล แต่อย่างน้อยมีอากงนำทางก็จะทำให้มันเบาบางลงได้ สองเกิดจากฐานบุญของเรา การบำเพ็ญเพียรของเรายังไม่เข้าถึง ฐานบุญที่มั่นคงพอ จึงไม่สามารถที่จะช่วยได้ ต้องรอเวลาให้พวกเราปฏิบัติ อย่างเงี้ยปฏิบัติไปเรื่อยๆฐานบุญเราก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อฐานบุญถึงมาคล้องขอก็อากงก็ปัดให้สำเร็จทันทีให้ดึงฐานบุญของเราขึ้นมานะครับ อากงบอกว่า บางครั้งการรอคอย ยังไม่ถึงเวลา จึงไป ร้องขอที่อื่น คิดว่า อากงไม่ช่วย อากงบอกว่าไม่ใช่ แต่การไปร้องขอที่อื่นปุ๊บบังเอิญอากงช่วยสำเร็จแล้ว ก็คิดว่าที่อื่นช่วยแต่จริงๆแล้วเกิดจากอากงช่วยหนุนนำทางนั้นเลย นะครับท่านถึงบอกว่าให้พวกเราปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆ แล้วบุญนั้นจะส่งผลให้พวกเราได้ก่อเกิดเอง ขอให้เดินถูกต้องถูกทางอย่างเดียว นะครับถ้าเราเดินผิดทางหลงทาง มันจะเสียเวลาและทำให้เรา มีปัญหาชีวิตที่ยากที่จะแก้ไข ในที่นี้มีหลายๆคนที่มา ให้อากงช่วยในการแก้ไขปัญหา ในสิ่งที่ไปกระทำผิดมาโดยไม่ได้ตั้งใจ อากงก็จะช่วยเหลือเสมอ โดยไม่คิดค่า ใช้จ่ายเลยแม้แต่บาทเดียว แต่ นำส้มห้าใบกับกิมวยคู่หนึ่ง แล้วก็ปัจจัยค่าครูแล้วแต่จะใส่แค่นั้นเอง อากงไม่เคยเรียกร้องเลย ถ้าอยากจะให้อากงช่วยจะต้องมีค่าใช้จ่ายเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นไม่มีที่นี่ไม่มี สิ่งที่ขุนพลที่นี่ช่วยกันก็ไม่มีค่าใช้จ่ายทุกคนมาด้วยใจทุกคน แม้แต่พวกเราที่มาปฏิบัติธรรมในที่นี้ก็มาด้วยใจมาเพราะรักอากง มาเพราะอากงมีที่เป็นที่ตั้งมาเพราะอากงเป็นครูบาอาจารย์นำทางเปรียบดังพ่อพ่อใหญ่ของพวกเรา ในการนำทางให้พวกเราไปสู่พุทธภูมิ ท่านบอกว่า ปฏิบัติไปเถิดละจากโลกนี้แล้วตราบใดที่ยังไม่ลื้อยังไม่ทิ้งอัว อัวไม่ทิ้งพวกลื้อแน่นอนท่านว่าอย่างนี้อากงก็จะพาขึ้นไป สู่ดินแดนแห่งเมืองอากงเบื้องบน ให้พวกเราตั้งใจและมั่นใจ อย่าเพิ่งท้อแท้ในชีวิต มีลูกศิษย์คนหนึ่งมาหาอากง คิดจะฆ่าตัวตาย เป็นผู้ชายนะ คิดจะฆ่าตัวตายเพราะว่า ติดการพนัน เล่นจนหมดเนื้อหมดตัว ภรรยาก็เลยเป็นห่วงกลัวสามีจะฆ่าตัวตาย ก็เลยพามาหาอากง อากงก็สื่อมาให้ธรรมะ ว่า ถ้าลือฆ่าตัวตายลือยังไม่รู้หรอว่าโลกวิญญาณมันทุกข์ทรมานแค่ไหน ลือตราบใดลือยังมีชีวิตอยู่ลือยังมีโอกาสแก้ตัวใหม่ ก็เริ่มต้นใหม่เริ่มให้ถูกต้องถูกทางสิ่งที่ผิดมา ก็อย่าไปทำอีก และให้ตั้งมั่นใหม่ใช้ชีวิตให้มีความสุขตามศักยภาพเท่าที่เรามีก็พอแล้ว แล้วชีวิตของลือก็จะก่อเกิดขึ้นมาเอง แต่ถ้าลือฆ่าตัวตายไปแล้ว โลกวิญญาณนั้น ทุกข์ทรมานมาก อากงบอกว่าถ้าลือเห็นในโลกวิญญาณเป็นยังไงพวกลือจะกลัวแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้น เราไม่อยากรู้อยากเห็นเพราะเราไม่อยากลงไปข้างล่าง การปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยเราได้ขึ้นข้างบนแน่นอนอย่างน้อยศีลห้าเราก็ครบ เมื่อศีลห้าครบแล้วชั้นต่ำก็คือชั้นจตุมหาราชิกา ถ้านั่งปฏิบัติไปเรื่อยๆให้จิตว่างจนได้ฌาน พรหมโลกเป็นที่ตั้ง ดีกว่าไหม แล้วรอคอยในยุคของพระศรีอริยเมตไตรเราค่อยลงมาเกิดแล้ว ปฏิบัติธรรมให้เข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพานในยุคของพระศรีอริยเมตไตร เพราะว่าการเวลาข้างหน้า หนึ่งวันของมนุษย์เท่ากับร้อยปีข้างบน หนึ่งวันของมนุษย์เท่ากับร้อยปีข้างล่าง เพราะฉะนั้น การทำชั่ว ปฏิบัติธรรม มันคุ้มค่ามากที่จะได้อยู่ข้างบนแสนยาวนาน แต่การทำชั่ววันหนึ่งของมนุษย์ก็ร้อยปีนรกอะคิดดูว่ามัน ยาวนานแค่ไหนที่เราต้องไปชดใช้กรรม แล้วกว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์ หรือเปล่ายังไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นเกิดเป็นมนุษย์แล้วอย่าเสียโอกาส สร้างบารมีไปเรื่อยๆ ทำทำตามกำลังของเรา ทำอย่างมีสติมีปัญญา เพราะในยุคนี้มันหลอกลวงกันเยอะ ให้เราพิจารณา นะครับ วันนี้ขอฝากเพียงเท่านี้สารจากอากงเมื่อเช้านี้เองนะครับ ก็เลยมาแจ้งให้พวกเราให้เป็นกำลังใจในการปฏิบัติธรรมว่าเรามาถูกทางแล้ว อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งถอย ชีวิตนี้ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ เราสามารถทำให้มีคุณค่าได้ด้วยตนเอง รู้หรือเปล่า นะครับ วันนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ